ไปกันต่อที่นักแสดงหนุ่มมากความสามารถนะครับ น้องณนนท์คนนี้เก่งมากๆในหลาย ๆ เรื่องนะ รวมไปถึงชอบเติมเกมด้วยเหรอพี่ตุ๊กกี้
จะบอกว่ามีคนทักน้องก่อนว่าณนนท์ทำไมทำงานหนักมากเลยอ่ะเนี่ยมีเวลาใช้ตังค์หรือเปล่าเขาบอกว่าผมมีเวลาใช้ตังค์และเรื่องการใช้ตังค์ของผมน่ะขออนุญาตตอบด้วยตัวเอง
อืม
<laughs> จริงหรือไม่คุณเอาตังค์ไปเติมเกมถามณนนท์เลยนะเชิญครับ
เออ เชิญครับณนนท์
บรรยากาศอบอุ่นมากครับ มันมี 2 งานเนาะที่ผมไปคืองานไทยเฟสก็จะเป็นคนเยอะเป็น festival ก็รู้สึกว่า เอ้ยเหมือนเราก็ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เราก็จะร้องแต่เพลงไทยเขาก็จะฟังแล้วเขาก็ enjoy ไปกับเราก็แฟนๆญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งจะเป็น mini live ที่เป็นแฟนเป็นกึ่งกึ่ง fan meet แล้วก็เป็นแบบเป็นไลฟ์เป็นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักมากๆเลยอะแบบขนาดมันมีกำแพงเรื่องภาษากันอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเพลงบางเพลงเขาร้องเพลงเราได้อะเพลงใหม่ผมเลยครับเพราะว่าคนไทยเองยังร้องไม่ค่อยได้เลยฮะ เริ่มอยากใช้ละก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็อยากใช้มากครับ เสื้อผ้าครับเสื้อผ้าน่าจะง่ายสุดใช่ figure ของแม่อยู่แล้วใช่หรือว่าเติมเกมบ้างอะไรเงี้ย แม่ดูสัมภาษณ์ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีการระงับบัญชีบัตรเครดิตกันเกิดขึ้น ประมาณ1,000-2,000ครับ ทำงานเยอะแล้วฮะหาความสุขให้ตัวเองบ้าง
อันนี้ใช่เลยคนเราทำงานหนักแล้วต้องหาความสุขแต่ความสุขเนี่ยคนเราในโลกใบนี้ความสุขไม่เหมือนกันนะพี่วุ้นเนาะ
ใช
บาง่ทีทำงานหนักอะความสุขคือดิ้งแดงดังกับเพื่อนๆความสุขของคุณก็คือซื้อหนังสืออ่านถูกปะล่ะ
อืม ถูกต้องครับใช่เราไม่เหมือนกันความสุขของเราแตกต่างกันเนาะ
ถูกต้องอันนี้เติมเกมก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาทำงานเงินที่เติมก็เงินของเขาเอง
ใช่นะอย่างความสุขของพี่ตุ๊กกี้ก็ดิ้งดิ้งดิ้ง
ชอบ